ได้ชีวิตใหม่แล้วนะลูก น้องปายพี่คนโตดูแลสามชีวิตตามลำพัง ยอมทิ้งความฝันจบม สามมาเป็นเด็กปั๊ม หาเงินเลี้ยงน้อง ยอมสละได้ทุกอย่างเพื่อน้องจริงๆ โดยที่น้องปายก็ไม่ขอรับบริจาคใดๆ ขอเป็นเพียงแค่การจ้างงานและทำงานแบบนี้ต่อไปเท่านั้น ซึ่งเรื่องราวของน้องปายก็เป็นตัวอย่างของความมุ่งมั่นและความเสียสละ ที่ทำเอาหลายคนนั้นประทับใจ แล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับเขาผ่านอุปสรรคและสร้างอนาคตที่ดีให้กับครอบครัว แต่น้องปายก็มีอีกฝันคือเรื่องเกี่ยวกับนางงามที่น้องอยากให้เป็นจริง ซึ่งคลิปแรกที่ทำลงไปก็มีคนดูกว่าหนึ่งล้านครั้ง จึงได้ตัดสินใจทำมาเรื่อยๆ และการที่ได้มาเจอกับโอปอลสุชาตา นางงามจากเวที Miss Universe นางงามที่น้องปายชื่นชอบเป็นการจุดประกายฝันแรก และการที่น้องปายกับโอปอลได้มาพบกัน น้องปายก็แสดงอาการตื่นเต้นและเขินอย่างมาก พร้อมกับบอกด้วยว่าตัวจริงของโอปอลนั้นสวยจริงอะไรจริง
สวัสดีค่ะน้องปาย
ซึ่งน้องปายก็ติดตามโอปอลมาตั้งแต่การประกวดปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว ทางนี้น้องปายก็อยากจะส่งน้องสาวคนที่สามเข้าประกวดด้วย ส่วนน้องปายก็จะเป็นกูรูให้กับน้องเอง และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการได้กำลังใจ รวมถึงสายสะพายจากนางงามที่เป็นไอดอล แถมแม่ปุ้ยก็เอ็นดู ชวนไปดู เอ็ม ยู ที ปีหน้า พร้อมกับมอบบัตรชมการประกวดรอบ final ให้น้องปายแบบฟรีๆ ถือเป็นของขวัญและก็กำลังใจให้น้องก้าวเดินทำตามฝันได้สำเร็จ
ก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากนะ เพราะว่าอายุน้อยแต่ว่าตัดสินใจในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะทั้งทั้งเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อเพื่อน้องๆอีกสามคนด้วยอะไรเงี้ยเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่
อือฮึ ค่ะ
น่าชื่นชม แล้วก็อยาก
นะคะ
support น้อง
เรียกได้ว่ากำลังใจล้นหลามสุดๆ ด้านพี่ดิวธีรพัฒน์พ่อค้าคนดังที่ชื่นชอบให้กำลังใจคนสู้ชีวิต ก็เดินทางมาที่ปั๊มน้ำมันด้วยตัวเอง เติมเต็มถังถึง หนึ่งแสน บาท มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับคนเก่งเสาหลักของบ้าน เพื่อเป็นการส่งต่อพลังบวกในการก้าวเดินต่อไปของชีวิต
ไปหมดเลย จริงเหรอ จริง วันนี้นะครับก็มา support น้องปายแหละ เพราะว่าหนูก็เป็นเสาหลักของบ้าน
ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะได้เห็นน้องปายมาร่วมไลฟ์สดขายของกับพี่ดิว เพื่อหาทุนการศึกษาส่งน้องๆเรียนหนังสือ พร้อมกับมอบกำลังใจขอให้น้องปายรักตัวเองให้มากๆ ถ้าเงินนี้ใครมาขอก็อยากจะให้เก็บไว้เพื่อดูแลตัวเอง ดูแลน้องๆ วันนี้น้องปายก็อาจจะยังไม่สบาย แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งน้องปายเดินทางได้ไกลหรือสบายแล้วก็ค่อยช่วยเหลือคนอื่น
ตอนนี้หนูก็เก็บไว้นะ เก็บไว้ดูแลตัวเอง ดูแลน้อง ดูแล ดูแลตัวเองให้ดีๆก่อนนะถ้าหนูสบายหนูค่อยช่วยคนอื่น วันนี้หนูยังไม่ได้สบาย เงินก้อนเนี้ยมันมันไม่ได้มากนะลูก ถ้ากับการใช้ชีวิตของหนูอะ
ส่วนหากใครที่กังวลเรื่องเงินของน้อง พี่ดิวก็อาจจะรับหน้าที่จัดการเรื่องเงินให้กับน้องปาย ทำเอาน้ำตาท่วมจอกันจริงๆ ซึ่งทุนทุกอย่างที่น้องได้มา ก็เรียกได้ว่ากำลังใจล้นหลามแบบสุดๆ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยผู้ใหญ่ใจบุญมากมาย จากนี้น้องปายและก็น้องๆทั้งสามชีวิตก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะลูก